สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับวันนี้นะครับรอบจัดส่งนะครับ คุณพ่อ นายวิชวนนะครับผมนายวิชวนนะครับนี่ครับ นายวิชวนเป็นรถไถคูโบต้านะครับนี่เป็นรุ่นใหญ่นะครับผมความยาว200นะครับ2 เมตรนะครับผมเป็นรุ่นใหญ่เราจัดส่งให้วันนี้นะครับแล้วก็มี คุณพ่อธีระนะครับ คุณพ่อธีระอารีรอบนะครับ คุณพ่อวิชวนนี่ไปพิษณุโลกนะครับ ไปพิษณุโลกนะครับแล้วก็มี คุณพ่อธีระนะครับ คุณพ่อธีระอยู่พนมสารคามนะครับ อยู่พนมสารคามนะครับฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับผม สักครู่นะครับ คุณพ่อภูนศักดิ์นะครับ คุณพ่อภูนศักดิ์นะครับภูนศักดิ์นะครับสุขาทิพย์สุราษฎร์ธานีนะครับผมทางร้านจัดส่งสินค้าให้แล้วนะครับผมต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับที่ไว้วางใจนะครับสั่งซื้อในช่องทางของ LINE นะครับลูกค้า add ไลน์มานะครับทำการชำระเงินเรียบร้อยนะครับก็คือลูกค้าที่สั่งจองแบบนี้นะครับต้องใช้เวลาในการ ผลิตสินค้าประมาณ2วันนะครับถึงจะได้จัดส่งนะครับลูกค้าต้องโอนเงินมาจ่ายก่อนนะครับผมทางร้านถึงจะ ทำการผลิตสินค้าให้นะครับทางร้านไม่มีสต็อกให้นะครับถ้าเป็นลูกค้าแบบออนไลน์นะครับผมใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับเราจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะครับผมใครที่สนใจอยากจะดูรีวิวก็เข้าไปดูในช่องได้นะครับผมเอ็ม ส.เจริญการช่างแล้วก็ เพจ Facebook นะครับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับนี่ ขอบคุณลูกค้ามากครับที่ไว้วางใจครับผมสวัสดีครับ